เวลาเราดื่มกาแฟกันทุกเช้าเนี่ยเอ่อเคยคิดไหมครับว่ากว่าจะมาเป็นกาแฟในแก้วนี้ มันต้องผ่านอะไรมาบ้าง
นั่นสิคะ จริง ๆ เรื่องราวมันยาวนานกว่าแค่ตอนชงเยอะเลยนะคะ มันเริ่มตั้งแต่เป็นต้นไม้เล็ก ๆ เลย
ใช่ครับ ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันซับซ้อนขนาดนี้ มีแหล่งข้อมูลหนึ่งน่าสนใจมาก ชื่อเส้นทางกาแฟจากต้นสู่แก้ว ความนิ่งแล้วรสชาติ เขาเล่าเรื่องเวลาและความพิถีพิถันได้ดีมาก
อ๋อ เล่มนั้นดีเลยค่ะ มันทำให้เห็นภาพเลยว่ากาแฟแก้วหนึ่งๆเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหน แล้วอะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้รสชาติมันเอ่อมันพิเศษออกมา
ครับ น่าสนใจมาก งั้นเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า เริ่มจากจุดเริ่มต้นเลย ต้นกาแฟเนี่ยมันต้องใช้เวลานานแค่ไหนครับ กว่าจะแบบว่าพร้อมให้เราเก็บเมล็ดได้
เอ่อถ้าเอาแบบเริ่มให้ผลผลิตเลยก็ประมาณ สองถึงสาม ปีค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้ได้เมล็ดที่มีคุณภาพจริง ๆ ที่แบบสะสมสารอาหาร รสชาติซับซ้อนเนี่ยต้องรอถึงปีที่ สี่ หรือ ห้า เลยนะคะ
โห สี่ห้าปี
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะกาแฟที่ปลูกบนที่สูงๆ อากาศเย็นๆ อย่างบ้านเราที่ปลูกกันเกิน พันสองร้อย เมตรเนี่ย การที่มันโตช้าๆ มันช่วยให้เมล็ดค่อยๆ พัฒนาความหวานความหอมได้เต็มที่
อ๋อ เข้าใจละ แสดงว่าคุณภาพที่ดีนี่มันเร่งไม่ได้เลย ต้องปล่อยให้เป็นไปตามเอ่อธรรมชาติจริง
ถูกต้องค่ะ เขาถึงบอกว่ามันมาพร้อมกับความนิ่งของธรรมชาติ รสชาติที่ดีจริง ๆ มันไม่ได้เกิดจากการเร่งรีบ
ๆ อืมอืมแล้วพอต้นมันพร้อมแล้วเอ่อดอกกาแฟมันจะมาตอนไหนครับ หรือว่าออกดอกตลอดปี
ไม่ตลอดปีค่ะ มันจะมีจังหวะของมัน คือต้องรอฝนแรกของฤดู พอฝนลงปุ๊บเนี่ย ดอกกาแฟสีขาวๆ ถึงจะพร้อมใจกันบานสะพรั่งทั้งต้นเลยค่ะ สวยมาก แต่ว่า
แป๊บเดียวนะครับ เหมือนเคยได้ยิน
ใช่ค่ะ บานอยู่แค่ไม่กี่วันเองจริง ๆ แล้วจากดอกขาวๆนั่นแหละค่ะ ก็ต้องใช้เวลาอีก อืม ประมาณ หกถึงเก้า เดือนเลยนะ กว่าจะค่อยๆ กลายเป็นผลเชอรี่สีแดง ๆ ที่เราเห็นกัน
โห แต่ละขั้นนี่คือรอ รอแล้วก็รอจริง ๆ นะครับ แล้วตอนเก็บนี้แหละครับสำคัญไหม เห็นว่าต้องเลือกเก็บ
เก็บในแปลงบนดอยสูงๆ ตอนเช้าๆ ที่มีหมอกลงจัดๆ คือมันต้องใส่ใจมากๆ
โห ฟังดูทุ่มเทมากครับ สรุปแล้วคือตั้งแต่เพาะเมล็ดเลยจนถึงเก็บเกี่ยวครั้งแรกได้นี่ ก็คือเอ่อปาเข้าไป สี่ห้า ปีได้เลยสำหรับกาแฟแก้วแรกจากต้นนั้น
ใช่แล้วค่ะ สี่ถึงห้า ปีแค่สำหรับการรอคอยผลผลิตรอบแรกที่มีคุณภาพ
ๆ สุดจ้าเลยครับ ผ่านด่านแรกมาตั้ง สี่ห้า ปี แล้วด่านต่อไปล่ะครับ ความท้าทายมันอยู่ตรงไหนต่อ การแปรรูปใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ขั้นตอนการแปรรูปหรือที่เรียกว่า process เนี่ยแหละค่ะสำคัญไม่แพ้กันเลย เป็นจุดที่เอ่อชี้วัดคุณภาพได้เลย มีหลายวิธีมากๆค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ ที่เคยได้ยินบ่อยๆ ก็มี wash กับ natural หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ หลักๆ ก็จะมี wash process ที่ใช้น้ำล้างเมือกออกก่อนตาก อันนี้จะให้รสชาติที่สะอาด clean clean หน่อย กับ natural process คือตากทั้งผลเชอรี่เลยไม่ล้าง
อ๋อ natural นี่เองที่มักจะได้กลิ่นรสผลไม้ชัด
ใช่ค่ะ เพราะมันหมักอยู่ในเปลือก แต่ก็เสี่ยงกว่าทั้งเรื่องเอ่อเชื้อราหรือกลิ่นไม่พึงประสงค์ถ้าควบคุมไม่ดี
ๆ แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ อย่าง honey process ที่เอาเปลือกออกแต่เหลือเมือกไว้ หรือหลังๆ ก็มีเทคนิคใหม่ๆ อย่าง anaerobic คือการหมักแบบไม่ใช้ออกซิเจน เพื่อสร้างกลิ่นรสที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก
โห ฟังดูซับซ้อนจัง แล้วหัวใจหลักของการแปรรูปนี่คืออะไรครับ ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตาม
หัวใจหลักคือการควบคุมค่ะ ควบคุมปัจจัยต่างๆ ทั้งเวลา ความชื้น อุณหภูมิ การหมัก การพลิกกลับเมล็ด คือเราอุตส่าห์รอมา สี่ถึงห้า ปีใช่ไหมคะ จะมาพลาดในขั้นตอนไม่กี่วันหลังเก็บเกี่ยวไม่ได้เด็ดขาด
จริงด้วยพลาดนิดเดียวคือเสียของเลย เสียดายเวลาที่รอมา
แม่นมากๆ ต้องใช้ความนิ่ง ความละเอียดอ่อนจริง ๆ ค่ะ
เข้าใจเลยครับว่าทำไมเขาเน้นคำว่าความนิ่งกันจัง เพราะผ่านการแปรรูปสุดหินมาได้แล้ว ก็มาถึงการคั่วสินะครับ อันนี้เหมือนการปลุกเมล็ดกาแฟให้มีชีวิตชีวาเลยใช่ไหม
เปรียบเทียบได้ดีมากค่ะ การคั่วเหมือนการแต่งเพลงหรือปรับเสียงให้เครื่องดนตรี คือดึงเอาศักยภาพ กลิ่น รสที่ซ่อนอยู่ในเมล็ดกาแฟดิบสีเขียวๆนั้นออกมา
แล้วมันทำยังไงครับ การคั่วเนี่ย
ก็คือการให้ความร้อนกับเมล็ดกาแฟค่ะ อุณหภูมิจะอยู่ราวๆ ร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส ใช้เวลาประมาณ แปด ถึง สิบห้า นาที แต่ละช่วงเวลาก็สำคัญมาก
แค่ แปดถึงสิบห้า นาทีเองเหรอครับ แต่ดูมีผลเยอะมาก
ใช่ค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่สั้นแต่มีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเยอะมากในเมล็ด นักคั่ว roaster ต้องควบคุมโปรไฟล์การคั่ว คืออุณหภูมิกับเวลาให้แม่นยำมากๆค่ะ มันเป็นเส้นแบ่งบางๆ จริง ๆ นะคะ ระหว่างดึงความซับซ้อนที่ดีที่สุดออกมา กับการทำลายรสชาติที่ดีไปเลย หรือทำให้มันไหม้
แล้วที่เขาพูดกันว่าคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนี่มันต่างกันยังไงครับ ในแง่รสชาติที่เราดื่ม
ต่างกันชัดเจนเลยค่ะ คั่วอ่อน light roast เนี่ย มักจะเก็บรักษาความเป็นกรด หรือ acidity แบบผลไม้ไว้ได้ดี ให้ความสดชื่น ซับซ้อน
อ๋อ พวกกาแฟที่ดื่มแล้วรู้สึกเปรี้ยวๆหน่อย
ใช่ค่ะ ส่วนคั่วกลาง medium roast ก็จะสมดุลขึ้น มีทั้งความหวาน ความเปรี้ยว body กลมกล่อม ดื่มง่ายขึ้น ส่วนคั่วเข้ม dark roast
ก็จะขมขึ้นเข้มขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ความเป็นกรดจะลดลงเยอะ ได้รสชาติที่เข้มข้น มีความขมแบบเอ่อช็อกโกแลต คาราเมลไหม้อะไรแบบนั้นค่ะ นักคั่วก็จะเลือกโปรไฟล์ที่เหมาะกับกาแฟตัวนั้นๆที่สุด
เข้าใจแล้วครับ พอคั่วเสร็จเราก็มีเมล็ดกาแฟที่พร้อมชงแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก่อนลงแก้ว คือการสกัดหรือการชง นี่เองทำยังไงให้มันอร่อยที่สุดครับ
การสกัดหรือชงก็คือการใช้น้ำเป็นตัวแปลภาษาของกาแฟที่เราคั่วมาค่ะ ดึงเอารสชาติต่างๆ ที่อยู่ในเมล็ดออกมา
วิธีชงก็มีเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ เอสเปรสโซ่ ดริป เฟรนช์เพรส
ใช่ค่ะ แต่ละวิธีก็มีหลักการมีปัจจัยที่ต้องคุมต่างกันไป อย่างเอสเปรสโซ่ก็ใช้แรงดันสูง สกัดออกมาเข้มข้นในเวลาสั้นๆ pour over หรือ drip ก็ค่อยๆ เทน้ำร้อนผ่านผงกาแฟ ต้องคุมการไหลของน้ำ อุณหภูมิ เวลา
แล้วเป้าหมายของการแปลภาษาหรือการสกัดนี่คืออะไรครับ
เป้าหมายหลักคือสมดุลค่ะ คือการดึงเอาความหวาน sweetness ที่มีในกาแฟ ความเปรี้ยว acidity ที่ให้ความสดชื่น และ body หรือความรู้สึกหนักแน่นเต็มปากเวลาดื่ม ออกมาให้มันพอดีพอดีกลมกล่อม ไม่ใช่รสใดรสหนึ่งโดดออกมาเกินไป
อ๋อ ไม่ใช่เปรี้ยวจี๊ดหรือขมปี๋
ถูกต้องค่ะ ถ้าเปรียบการคั่วเป็นการแต่งเสียงเครื่องดนตรี การชงก็เหมือนการเลือกบรรเลงเพลงที่เหมาะสม ให้เราได้ยินความไพเราะของมันอย่างเต็มที่
โหฟังมาทั้งหมดนี่ผมว่ากาแฟแก้วเดียวเนี่ยมันไม่ใช่แค่เครื่องดื่มจริง ๆ นะครับ มันเหมือนเป็นเอ่อเรื่องราวของเวลาของการเดินทางที่อัดแน่นมาก
ใช่เลยค่ะ มันคือผลลัพธ์ของการรอคอย ความใส่ใจ ความเข้าใจในธรรมชาติ ตั้งแต่ต้นกาแฟค่อยๆ โตในความเงียบ การคัดเลือกผลเชอรี่ทีละผล การแปรรูปที่ต้องนิ่ง การคั่วที่แม่นยำ แล้วก็การสกัดที่สมดุล
ๆ สรุปไม่ง่ายก็คือ กาแฟแก้วหนึ่งที่เราอาจจะดื่มหมดในไม่กี่นาทีเนี่ย เบื้องหลังมันคือเวลาเอ่อห้าปี หรืออาจจะมากกว่านั้นเลยกว่าจะมาถึงมือเรา
ถูกต้องค่ะ เป็นเครื่องดื่มที่เกิดจากความอดทนและการใส่ใจในทุกๆขั้นตอนจริง ๆ
น่าคิดตามมากเลยครับ ทีนี้เวลาเราดื่มกาแฟแก้วต่อไป อาจจะต้องลองดื่มช้าลงหน่อยไหมครับ แล้วลองเออตั้งใจฟังรสชาติมัน บางทีเราอาจจะได้ยินเสียงของหมอก เสียงของฝน หรือสัมผัสถึงความนิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใน เรื่องราวของเวลาและความอดทนในกาแฟแก้วนั้นเนี่ย มันอาจจะกำลังบอกอะไรกับเราอยู่ก็ได้นะครับ